One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูติ๊กสอนคอม อี พี ที่สองนะคะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบของโปรแกรม Paint นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าใช้งานโปรแกรม เราต้องศึกษาและเรียนรู้ส่วนประกอบของโปรแกรมกันก่อน เพื่อที่เราจะได้เข้าใจและใช้งานโปรแกรมได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนประกอบของโปรแกรมนะคะ ที่เราควรรู้จักมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ ไอคอนโปรแกรม จะแสดงสัญลักษณ์ของโปรแกรม จะอยู่มุมบนด้านซ้าย เมื่อเรานำเมาส์มาคลิกที่สัญลักษณ์ไอคอนโปรแกรมนะคะ ก็จะปรากฏเมนูควบคุมหน้าต่างขึ้นมา หรือเราจะใช้วิธีการกด Alternate Space Bar บนแป้นพิมพ์ก็จะปรากฏเมนูควบคุมขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ต่อไป สอง แถบเครื่องมือด่วน เป็นแถบที่รวบรวมคำสั่งที่เราใช้งานเป็นประจำ เพื่อเรียกใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง สาม Title Bar เป็นแถบชื่อเรื่อง ซึ่งจะแสดงชื่อของโปรแกรม หรือชื่อของงานที่เรากำลังทำงานอยู่นั่นเอง สี่ แถบเมนูบาร์ เป็นแถบเมนูแสดงคำสั่งของโปรแกรม แถบที่ห้านะคะ เป็นแถบควบคุมการทำงานของหน้าจอ แถบนี้ทำหน้าที่เหมือนคำสั่งไอคอนโปรแกรมนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Minimize นะคะ ใช้ลดขนาดหน้าต่างของโปรแกรม ปุ่ม Maximize ใช้ขยายหน้าต่างการทำงานของโปรแกรม และปุ่ม Close นะคะ ใช้สำหรับปิดโปรแกรม ต่อไปแถบที่หกนะคะ เป็นแถบ Ribbon แถบนี้จะแสดงเมนูหรือเครื่องมือคำสั่งต่างๆของโปรแกรมนะคะ เจ็ด นะคะ เป็นปุ่มขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับโปรแกรม แปด นะคะ ไม้บรรทัด ใช้สำหรับวัดภายในพื้นที่สำหรับการวาด เก้า พื้นที่ทำงาน ใช้สำหรับวาดภาพต่างๆ ซึ่งเปรียบเสมือนสมุดวาดภาพของเรานั่นเอง สิบ แถบ Scroll Bar เป็นแถบที่ใช้สำหรับเลื่อนหน้าต่างของโปรแกรม สิบเอ็ด แถบ Status Bar เป็นแถบที่บอกสถานะการทำงานของโปรแกรม รวมไปถึงเครื่องมือที่ใช้ในการย่อขยายของโปรแกรม ทั้งหมดนี้นะคะ คือส่วนประกอบของโปรแกรม Paint หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังเริ่มฝึกใช้งานโปรแกรม Paint ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ